มกรากุมภามีนาเมษา ร้อนจริงๆเลยจะดับร้อนได้อย่างไรดีนะคะอย่างไรดีต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมกับเพจของ Love OK Click Station ค่ะ อยู่กับเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลนะคะวันนี้เนี่ยนัดดีเจเก่งไว้นัดดีเจน้อยนกแลไว้แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยร้อนก็ร้อนนะคะก็เลยมาหลบร้อนตรงนี้ก่อนละกันแต่ว่า รอแล้วรออีกนะคะดีเจเก่งจะเป็นดีเจสายฮาแน่ดีเจน้อยจะเป็นดีเจสายสวยส่วนดีเจเจี๊ยบล่ะคะ สายสาบเมือง <laughs> สคริปต์ต่างๆที่ซ้อมมานะคะก็จะค่อนข้างที่จะแบบ สาบเมืองเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้สิ่งที่เจี๊ยบอยากจะพาคุณผู้ฟังแล้วก็เพื่อนๆมา กับงานนิยม Summer Clearance Sale นะคะลดสูงสุดถึง 80% สำหรับวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเนี่ยเจี๊ยบก็อยากจะเป็นนอกจากเป็นดีเจสาวเมืองแล้วยังเป็นสายช็อปด้วยนะคะก็คือมาก่อนได้ก่อนนั่นเองแล้วก็อีกสิ่งอย่างหนึ่งก็คือในบริเวณที่เจี๊ยบจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปชมอีกสักครู่นี้นะคะ อันนี้เป็นการชมแล้วก็เป็นการดูสินค้าซึ่งสินค้าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยู่ในเพจของนิยมพาณิชย์เชียงใหม่ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะนิยมพาณิชย์เชียงใหม่เขาจะเริ่ม LIVE กันตอน บ่ายโมงครึ่ง ของวันนี้นะคะวันศุกร์ที่5มีนาคมส่วนวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการ LIVE อยู่2รอบด้วยกันรอบ 10 โมงเช้าและอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือรอบบ่าย 2 โมงก็คือแบบอยู่เย็นๆที่บ้านได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเลือกช็อปได้เลยจะบอกให้ว่าสินค้าที่เจี๊ยบจะพาไปอยู่ณบัดเดี่ยวนาว บางชิ้นบางอันนะคะ มีอยู่แค่นี้ แล้วจะบอกทำไม บาง อยากได้สินค้าเยอะๆเข้าไปดูในเพจของนิยมพาณิชย์เชียงใหม่ค่ะเนื่องจากว่าในเพจของนิยมพาณิชย์เชียงใหม่จะมีสินค้ามากกว่าสินค้าที่เราโชว์วันนี้นะคะดับร้อนกันไปเขาบอกว่าที่นี่ยิ่งร้อนยิ่งลดยิ่งร้อนยิ่งลดนะคะพร้อมกันหรือยังเนี่ยดีเจเก่งอยู่ไหนดีเจน้อยอยู่ไหน เจี๊ยบว่านะ ถ้าพูดถึงเรื่องการช็อป เราไม่ต้องรอใครเลยดีกว่านะคะ <laughs> เราไปช็อปกันเลยดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าล็อตแรกที่เจี๊ยบจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ งานขอบอกก่อนว่ามีวันนี้วันแรกนะคะมีถึงวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้เท่านั้นเริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะคะส่วนวันอาทิตย์เราจะปิดเร็วนะคะ 17 นาฬิกานะคะป่ะเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นต้องตรวจนิดนึงก่อนนะคะ
ครับผม106.4ครับ
อุณหภูมิปกตินะคะขอบคุณค่ะ อันดับแรกนะคะเจี๊ยบอยากจะในงานนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้เข้ามาแล้วเย็นจริงๆเนื่องจากว่าตรงนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่า พัดลมไอเย็น ดูสิคะมีตั้งแต่ราคา หลักพันนะราคาหลักพัน 1,990 บาทนะคะโชว์ป้ายให้เห็นเลยนะคะดาวเพียง180 บาทเท่านั้นก็สามารถ เป็นเจ้าของได้นะคะมีหลากหลายรุ่นเลยอย่างที่บอกว่างานนี้ลดมากกว่า 80% นะคะโอ้โหเย็นเย็นมากๆเลยกับ ตรงนี้นะคะนอกจากนี้ยังมีเตาย่างไร้ควันนะคะเตาย่างไร้ควันแล้วก็มีกระทะไฟฟ้าด้วยสำหรับคุณแม่บ้านที่สนใจอยากจะ ผมยุ่งนิดนึงเนื่องจากว่าเข้ามาตรงพัดลมไอเย็นนะคะพอเราเปิดแล้วมันเหมือนความรู้สึกว่ามันเย็นน่ะมีความเย็นปะทะไอเย็นของพัดลมปะทะตัวเรารู้สึกสดชื่นมากๆเลยและตรงนี้นะคะก็จะเป็น มุมของเครื่องซักผ้า ราคาดาวเริ่มต้น520 บาทนะคะราคาเต็มอยู่ที่ 12,990 บาทตรงนี้ลดพิเศษเหลือ 5,990 บาทเท่านั้นนะคะลดไปถึง 54% เลยทีเดียวนะคะแล้วรุ่นนี้นะคะรุ่นต่างๆนะคะเราอยากจะโชว์ป้ายให้ดูเลยนะคะรุ่นนี้เหลือ 6,990 นะคะก็สามารถ ดาวได้600 บาทเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของได้คือวันนี้นะถ้ามีเงินประมาณ 2,000 นะสามารถดาวสินค้าได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็มีกระทะ มีเตาแก๊สปิกนิกนะคะ499 499 กับเตาแก๊สปิกนิกนะคะรวมไปถึงเตาแก๊สที่เราสามารถใช้ ในบ้านได้ด้วยนะคะก็ราคา590 บาทพี่จะพยายามที่จะย้ำราคากันในช่วงนี้นะคะคืออยากจะให้ เพื่อนๆหรือว่าแฟนๆรายการนะคะ ดูเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเพราะว่าสินค้าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราต้องการแต่ว่าเพื่อนๆเราอาจจะไม่ต้องการก็ได้นะคะพี่เจี๊ยบอยากจะให้พี่เปอร์โค้ชสินค้าจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนด้วยนะคะวันนี้ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็สามารถ ซื้อสินค้าได้นะคะก็จะมีเตาแก๊ส รวมไปถึงเตาย่างปิกนิกนะคะสวัสดีน้องฝ้ายสวัสดีก้ามปูด้วยต้องมีตังในแน่ๆคุณแม่คุณลุงนั่นน่ะสิตอนนี้นะอาจจะหลงพลัดหลงกันเล็กน้อยนะคะลูก อันนี้อยากได้มากเลยอ่ะอยากได้แบบไปปิ้งย่างมากเลยอ่ะเนี่ยดีงามนะคะอยู่ที่ 1,500 90 เหลือ 890 เท่านั้นนะคะนอกจากนี้โอ้โหเครื่องปั่นต่างๆดูนี่มีราคา600กว่าบาท600กว่าบาทนะคะจากราคาเต็มอยู่ที่ 1,390 ช่วงหน้าร้อนกันแบบนี้เนี่ยโอ้ยตรงนี้อยากได้ตรงนี้อยากได้ตัวปั่นนะคะเป็นเซ็ตสินค้ามีทั้งสินค้าโชว์นะคะแล้วก็สินค้าใหม่นะคะที่นำมาลดราคารวมไปถึงมุมนี้ของ Electrolux ค่ะเป็นไมโครเวฟค่ะไมโครเวฟรวมไปถึงเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะคะเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ 8,900 6,890 บาท
เอาไปไว้ออฟฟิศเลยครับ
เอาไปไว้ออฟฟิศเลยนะ
อ๋อ
<laughs> จากราคา 9,990 บาทนะคะแล้วก็ไมโครเวฟตัวนี้ค่ะไมโครเวฟตัวนี้ก็ ใหม่เลยนะคะใหม่เลยนะคะ 2,990 บาทลดเหลือเพียง 1,790 บาทค่ะเราก็จะอยู่แถวๆนี้นานเนสหนึ่งนะคะนานเนสหนึ่งเนื่องจากว่าพี่ก็พาเพื่อนๆดูไปด้วยแล้วพี่ก็แบบเล็งไว้ด้วยนะคะเล็งไว้ด้วย เล็งไว้เดี๋ยวต้องหาน้องๆต้องตามหาน้องๆแล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่คอย ให้คำปรึกษาเรานะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้ามือใหม่หรือว่าเป็นสินค้าโชว์นะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราลองดูว่ามีสินค้าอะไรอีกบ้างนะคะค่ะวงแตกเล็กน้อย <laughs> ระหว่างที่เราเดินมานะคะพี่เปอร์ระวังข้างหลังนิดนึงค่ะพี่เปอร์นอกจากนี้นะคะนอกจากจะมีเครื่องซักผ้าแล้วยังมี อุปกรณ์ตู้เย็นต่างๆนะคะตู้เย็นตู้นี้โอ้โหสีบานเย็นได้ใจจริงๆราคาจาก 5,000 กว่าบาทเหลือ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะมีสีฟ้าสีเทาสีแดงดูขนาดไซส์ อยากได้มากๆอยากไปไว้ในห้องนอนอยากไปไว้ในห้องทำงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าไปอยู่ไม่ใช่นะคะแล้วก็ส่วนตู้เย็นใหญ่ๆนะคะจาก 39,900 ตัวนี้เหลือ 23,000 ค่ะ สามารถใช้ใน บ้านหลังใหญ่ๆนะคะรวมไปถึงร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เราต้องการแยกที่เก็บของแบบนี้เนี่ยปกติเนี่ยราคา 39,000 เกือบ 40,000 นะคะส่วนตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้าเลยตัวนี้เป็นตู้เย็นฮิตาชินะคะราคาเต็มอยู่ที่ 24,990 ลดเหลือ 19,990 บาทว้าวบางชิ้นเนี่ย สังเกตได้ว่าจะเซลล์ประมาณ 20% 40% 37% 41% นะคะสามารถสอบถามน้องๆพนักงานได้เลยนะคะว่า ราคาที่เขาลดนี่ก็แตกต่างกันไปนะคะก็สามารถสอบถามได้เลยแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ว่าสินค้าบางตัวมีในเฉพาะเพจของนิยมพาณิชย์เชียงใหม่เท่านั้นนะคะ บ่ายโมงครึ่งวันนี้รอได้เลยไม่ต้องร้อนๆออกมาแบบนี้แต่เจี๊ยบว่านะร้อนๆออกมาแบบนี้เนี่ยเจี๊ยบก็แบบได้หยิบจับไงได้สอบถามไงนอกจากนี้ค่ะเครื่องปรับอากาศนะคะเครื่องปรับอากาศช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าร้อนจริงๆเข้าหน้าร้อนไปแล้วนะ อยากจะให้ดูค่ะกับราคาเครื่องปรับอากาศนะคะ 13,000 BTU มีหลากหลาย BTU เลย BTU ตัวนี้ จากราคา 25,900 เหลือ 14,990 บาท เงินดาวอยู่ที่ 1,280 บาทนะคะ 18,000 BTU ค่ะของฮิตาชินั่นเองนะคะ ลดไปถึง 42% เลยทีเดียว มีสินค้าที่มีฉลากด้วยนะคะ มีฉลากส้ม ฉลากฟ้าและฉลากเหลืองนะคะ และฉลากเขียวด้วยนะคะ มีส้มฟ้าเหลืองเขียวอ่ะแล้วราคาต่างกันยังไงล่ะเนี่ยแต่ราคาฟ้ารู้สึกว่าเอาราคาฟ้ากับราคาส้ม น่าจะลดสูงสุดลดมากกว่านะคะ แต่ก็แตกต่างกันเนาะ เราอยากจะรู้มากเลยอะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นโค้ดรหัสเขานะ11 8รหัสมันก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ สอบถามพนักงานกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะสอบถามน้องๆว่าป้ายแต่ละป้ายแต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เหลืองฟ้าเขียวแล้วก็ส้มนะคะ น้องคะพี่สงสัยว่าเครื่องปรับอากาศนะคะพี่สนใจบางราคาบางเครื่องเนี่ยมันมีป้ายเหลือง ป้ายฟ้า ป้ายส้มคืออะไรคะ
ป้ายคือป้ายธรรมดานะครับ ก็คือธรรมดา เดี๋ยวนะโทษนะครับ ป้ายก็คือป้ายธรรมดานี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่าสีมันแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ครับมันเป็นแค่กระดาษนะครับ
อ๋อแค่กระดาษเท่านั้นเองโอเค
ใช่ราคาใช่ครับ
โอเคงั้นพี่ก็ซื้อราคาตามป้ายได้เลยถ้าสมมติว่าพี่สนใจเครื่องนี้พี่ก็แกะตัวนี้ออกไปแล้วให้พนักงานได้เลยนะคะใช่ไหมไอตัวที่ไม่มีตัวนี้ปะแสดงว่าลูกค้า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มีลูกค้าเอาไปแล้ว
จองไปแล้วนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะก็อย่างที่บอกนะ <laughs> สีที่เราสงสัยไม่มีอะไรค่ะเป็นการแปะกระดาษแต่ละสีให้เราเข้าใจเท่านั้นเอง พี่ก็ว่านะ บางตัวก็ลด 33% บางตัวก็ 45 บางตัวก็ 36 อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถมาดูมาจับจองได้เครื่องปรับอากาศมีตั้งแต่ 9,000 BTU อัพขึ้นไปเลยนะคะแต่ตอนนี้ นี่ขนาดร้อนๆนะร้อนๆนะ ชิวๆชิวๆ โอ้อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะตู้แช่จากราคา 24,990 บาทลดเหลือเพียง 11,290 บาทวันนั้นมีคนจะมาขายมือสองให้พี่ค่ะเปอร์ขายมือสองอยู่ที่ประมาณ 9,900 พี่มาซื้อมือหนึ่งแบบนี้ดีกว่าประหยัดไฟมากกว่า 40% เลยสำหรับตู้แช่อะไรดีนะ โอ้ ของ Panasonic ด้วย น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วพี่ก็จะยืนอยู่ตรงนี้นานๆหน่อยได้ไหมอ่ะสนใจ ตัวนี้มีเครื่องเดียวใช่ไหมคะ ว้าว ตัวนี้มีเครื่องเดียวเท่านั้น เครื่องเดียวเท่านั้น เราลอกป้ายออกเลยไหมอ่ะ เราแกะป้ายออกเลยไหมอ่ะ ถ้าเราแกะป้ายออกแสดงว่าเราสนใจว่าเราจองแล้ว วิ เย็นด้วย เย็นด้วย
น่าสนใจมากเอาไว้แบบแช่ผักอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ เอาไว้แช่ผักหรือว่าแช่แบบโค้กกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ในร้านค้าต่างๆนะคะ เราดึงป้ายเลยดีไหมเปอร์ ดึงป้าย
จองไหม
จองไหมอะราคาดาวอยู่ที่990 บาท แล้วเราจะไว้ตรงไหนดีคะเปอร์ เราจะไว้ตรงไหนดี
ลองไว้ในโกโบเน่เลยค่ะ
เดี๋ยว เราไปคิดอีกทีนึงว่าเราจะไว้ตรงไหนดีไหม ดึงป้ายออกเลยไหม พี่สนใจพี่ดึงป้ายออกเลยนะคะ
ใช่ครับ
OK เดี๋ยวพี่มาจ่ายตังค์นะคะ ใช่ไหมหรือว่าไง OK OK ถ้าคุณผู้ฟังสนใจนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าเวลามาชมเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปอีกทีแล้วมันจะไม่มีเหลือไงเนื่องจากว่ามันมีอยู่เครื่องเดียวเท่านั้นเองนะคะ จากราคา 24,990 เหลือเพียง 11,290 บาท แล้วก็ดาว960 บาท วันนี้เรามีเงินมา 2,000 เราสามารถวางเงินดาวได้นะคะ เดี๋ยวเราขอหยิบไปเลยนะคะ หยิบไปเลย พี่จองไว้เดี๋ยวพี่มานะคะ
เอาจริงๆนะคะ
ฮะ เอาลูกค้าก็จะเอาเหรอคะ เอาละสิ ตอนนี้เรากำลังแย่งกันนะคะ ว่าลูกค้ากำลังจะเอาแล้วก็ กำลังตัดสินใจหรือว่าจะซื้อดีคะ จะเอาแล้วนะคะ คุณผู้ฟังค่ะเสียใจด้วยนะคะ เราขอมอบให้กับผู้ที่โชคดีสำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีอยู่หนึ่งคัน คุณพี่ขายอะไรอยู่คะคุณพี่ขา
ขายของเลขโตโยต้าเนี่ยครับผม
อ๋อเป็นช่างซ่อมอยู่ศูนย์โตโยต้าพี่จะเอาไว้ใช้งานอะไรคะ
ครับผม ครับผม เอาไปขายของช้างที่บ้านครับ
เปิดร้านให้แค่ให้พ่อให้แม่
อ๋อ
ครับผม
งั้นเรามอบให้คุณพี่ดีกว่านะคะ เราไปดูอย่างอื่นแล้วกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณพี่ด้วยนะคะ จริง ๆ แล้วแบบเรากะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะมีคนมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณพี่เขาเล็งไว้ก่อนแล้วเราเดินสวนแล้วเราจะหยิบป้ายไป ต้องแสดงความยินดีกับคุณพี่ด้วยนะคะ ที่ได้สินค้าตัวนี้ไปค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ และแล้วนะคะ เราคิดว่าเรามือเร็วแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพื่อนๆค่ะ ต้องรีบมาไวๆขนาดเจี๊ยบมาเริ่มต้นนะคะดีเจเก่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ นี่คือสินค้าที่หลาย ๆ คนอยากได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นทีวีค่ะทีวี หลังจากที่เราพลาดไปแล้วกับเมื่อกี้นะคะ
เกียร์อัตโนมัติมาข ทำให้ไม่ชิน
ตอนนี้ทีวี
เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว และทั้งหมดนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 รายฮะรถจักรยานยนต์เสียหายไปนะครับเราดูเนี่ย3
49 นิ้ว 17,890 บาทเหลือ 12,290 บาทค่ะ
คันนะของจริงเนี่ย
อย่างที่บอกนะคะว่าตรงนี้ยังมีป้ายอยู่ป้ายเหลืองป้ายเขียวป้ายฟ้า ไม่ต้องห่วงว่าเป็นป้ายอะไร แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่ไม่มีป้ายอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าลูกค้าเขาซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราดูร้อนๆแล้ว มีอีกหนึ่งมุมที่อยากจะพาเพื่อนๆไปอีกเช่นกันค่ะ เราลองตามกันไปดูนะคะ โอเค อีกจุดหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งนะเปอร์โค้ดเข้ามาใบหน้า เป็นงาน Mobile Expo 2021 ค่ะ เนื่องจากว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเขาเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 7 มีนาคม วันนี้ยังมีอยู่เจี๊ยบก็เลยแวะพาเพื่อนๆ มาดูกันนะคะ ซื้อสมาร์ทโฟน Oppo ทุกรุ่นรับสิทธิ์แลกซื้อไข่ไก่ฟองละ 1 บาทกันด้วย ยังเหลืออีก 2 วันนะคะ อีก 2 วันทำการที่เราจะมาช็อปกันได้ สนใจเช่นกันกับ เครื่องโน้ตบุ๊กนะเขาเรียกว่าโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กที่เราไว้present งานต่างๆ หรือว่าใช้งานในออฟฟิศหรือว่าพกพาสะดวกนะคะ ตอนนี้เนี่ยจากราคา 14,790 เหลือ 1990 บาทนะคะ สามารถใช้งานในสำนักงานได้ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ อยากจะได้สักหนึ่งเครื่องด้วยละสิ เดี๋ยวต้องมาดูสเปคกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เรากลับไปที่ สิ่งที่เราอยากจะช็อปก่อนดีกว่า อยากจะบอกว่า ตัวคอมพิวเตอร์นะคะเหลือเวลาอีก 2 วันเหลือเวลาอีก2วันก็คือวันที่ 5 วันนี้วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 ก็เหลือเวลาอีก 3 วันนะคะ ที่จะมีงานสำหรับ mobile นะคะ รวมไปถึงสินค้าไอทีต่างๆ ที่นิยมพาณิชย์นั่นเองค่ะ เราออกไปดูโซนข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ โซนข้างนอก สิ่งที่อยากจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ตรงมุมไหนดี ใครที่อยากได้มือถือ อดใจรอนิดนึง อดใจรอนิดนึง มือถือนะคะ มือถือมีเครื่องมือสองไม่ใช่มือเป็นมือสองสิ เป็นสินค้าโชว์นะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเลย ลองดูดูอย่างเร็วๆเลยแล้วกันนะคะซัมซุง2,000 กว่าบาทนะคะซัมซุงและก็ Oppo นะคะ Oppo สินค้ามีตั้งแต่มือหนึ่งและสินค้า เขาเรียกว่าอะไรสินค้าโชว์นะคะ สินค้าโชว์ สินค้านี้หมดแล้วหมดเลยด้วยนะคะ ก็มากันได้นะคะ อย่างที่เจี๊ยบบอกไว้ว่าในช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ที่เพจของนิยมพาณิชย์สำนักงานใหญ่หรือนิยมพาณิชย์เชียงใหม่นะคะ จะมีการ LIVE ขายตรงเลยคุณผู้ฟังอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ออฟฟิศกันแบบเย็นๆเลยนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องมาร้อนกันแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากมาสัมผัสไอร้อนนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นสินค้าที่ มีโชว์อยู่นะคะ แล้วก็จับจองเป็นเจ้าของได้เนี่ย ขนาดจะมาเร็วแล้วนะ เมื่อกี้จะยังชวดไปเลยนะคะ ยังไม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกอันหนึ่งเลยนะคะ และตอนนี้ อ้าว ทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง ดีเจสายฮาเราเจอดีเจสายฮา ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้าพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
พี่ก็มารอตั้งนานแล้วนะคะ แล้วพี่ก็ช็อปไปแล้วแต่ว่าพี่ชวดไปนิดนึง
ฮะ เดี๋ยวนะพี่เจี๊ยบนี่กล้องผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้นกล้องพี่สวัสดีครับ
อันนี้กล้องพี่สวัสดีค่ะ
งงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้แล้วกล้องแบบว่าซ้ายขวาเลยไม่คิดจะรวมกันเลยนะ
ค่ะ ไม่คิดจะรวมกันเลยเรามารวมกันหน่อยนิดนึงนะคะ
เออ
เมื่อกี้แฟนๆรายการบอกว่าพี่เจี๊ยบมายืนรออยู่
ครับผม
แสดงว่า ลุงอยู่ข้างในแหละ
ครับโอ้ยผมก็เดินไปหลายที่เลย
แล้ว พี่ก็เดินหลายที่นะแต่ก็ไม่เจอดีเจเก่ง
ใช่ เอ้าของดีเยอะพี่เจี๊ยบเราก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพลินมาก
มาเจอตอนนี้ เมื่อกี้
ฮะ
อ่ะพี่เกือบได้ตู้แช่ขนาดใหญ่แล้ว 20,000 กว่าลดเหลือ 11,000 บาท
อ๋อผมเห็นแล้ว
พี่จะไปแช่
อ่า
อะไรเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยที่ฮาโกเน่คาเฟ่นะปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าสนใจตัวไหนอะดึงป้ายออกมาเลย
อืม ครับ ฮะ อ๋อเป็นการจองใช่ไหมปุ๊บอันนี้ฉันเอาเมื่อกี้เหมือนกับที่ไปที่รถจักรยานยนต์ป้ายหายไปแล้วอันนี้คือโดนจอง
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมีคนมาสะกิดข้างหลังพี่บอกว่า
ครับ ว่า
คนนี้เขาสนใจแล้วเขาจะซื้อละ
อ๋อ
เป็นพนักงานซึ่งเขา
ครับ
อยู่ที่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ๆกันเพื่อนบ้านกันแล้วเขาก็กำลังจะเปิดร้านขายของชำที่บ้านเขาอยากได้นะคะพี่ก็เลยให้เขาไป
ครับผม พี่เจี๊ยบครับตรงนี้มันอาจจะร้อนสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
ร้อนจริงๆเลยแล้วเรามายืนตากแดดทำไม
summer ไงช
ซัม่เมอร์
วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน summer เขาก็เลยมีงานนิยม summer clearance sale เคลียร์ให้เรียบกับสินค้าที่ทำให้คลายร้อนได้
ค่ะ
ทั้งแอร์ทั้งตู้เย็นทั้งพัดลมไอเย็นนะฮะ ทั้งมือปัดเย็นๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องซื้อแต่ว่า
อ่า ไม่ต้องซื้อ
ถ้าเป็นด้านในต้องรีบวันนี้วันแรกนะฮะก็เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง1ทุ่มใช่ไหมแล้วก็ส่วนวันอาทิตย์นี่เปิดจนถึง5โมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือ4วัน5 6 7 8นะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่ายนี้ค่ะดีเจเก่งสินค้าที่อยู่โชว์อยู่ในนี้นะคะ
ครับผม อ่า
อาจจะบางชิ้นบางอย่างไม่มีแต่ว่าใน
ครับ
LIVE เพจของนิยมพาณิชย์เชียงใหม่มีขายค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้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 
ไม่ต้องมานะคะอยู่เย็นๆที่บ้านหรือว่าอยู่เย็นๆที่ออฟฟิศสามารถติดตามทาง
ครับผม
LIVE เพจของนิยมพาณิชย์กันได้นะคะสามารถช็อปออนไลน์กันได้เลยนะคะวันนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะส่วนวันพรุ่งนี้มี2รอบค่ะคือรอบ
อ่า ครับ ได้เลย ครับ
10 โมงนะคะและอีกรอบหนึ่งก็คือบ่าย 2โมงนั่นเอง
10 โมง ไป 2 ครับ
สามารถติดตามกันได้
เอาล่ะ OK นะฮะนี่ก็คือในส่วนของการที่เราพาชมก่อนแล้วกันนะฮะผมก็พาชมมารอบนึงพี่เจี๊ยบอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวเราก็แยกย้ายไปหยิบจับชิ้นที่แอบเล็งไว้ก็แล้วกัน
ค่ะ พี่หมายขวยไว้แล้วหมายขวยหมายขวยก็คือการจับจองเป็นเจ้าของ
มา OK ครับผม
หมายขวยไว้ก่อนแล้วเป็นภาษาเหนือนะคะ
นะฮะโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอย่าลืมก็แล้วกันนะมาเจอกันได้ที่บริษัทนิยมพาณิชย์สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลนะครับวันนี้บ๊ายบายทางเพจที่อยู่ทางเพจนิยมพาณิชย์นะฮะแล้วทางนี้ก็บ๊ายบายทาง Love OK Click ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รีบมานะจ๊ะ
บ่ายโมงครึ่งเจอกันนะคะ